มาเบิ่งวิธีการเตรียมดินนะคะ เตรียมดินปลูกหอมเมืองเลย โอ้ ปลูกพืชได้ทุกชนิด แต่ว่าตอนนี้เฮาสิปลูกลงหอมเมืองเลยนะคะเด้อ โอ้ มีหอดแมงจีซ้อนขี้ดินผู้จัดการ มาเบิ่ง มีดินขาวเด้อค่ะ ดินขาว แล้วก็มีแกลบดำ แล้วก็มีแกลบดิบ แล้วก็มีปุ๋ยขี้วัวเด้อค่ะเด้อ นี่ ผสม พี่น้อยเป็นคนผสม ผู้จัดการเป็น โอ้ย สู้งานมือด้านแล้ว ผู้จัดการเวสคนสวยข่อย ดินธรรมดาเด้อค่ะเนี่ย ก็ต้องมาเตรียมดิน ปลูกพืชได้ทุก มีฟางนำนะคะ เตรียมฟางมานำ เอาฟางลงก่อนบ่ค่ะ แม่บัวทอง เอาฟางลงก่อนนะคะทุกคน
ฟางรองพื้นก่อน
เขาจะซอยย่อยสลาย
เขาจะซอยย่อยสลายเด้อค่ะ ฟาง
เดี๋ยวเขาก็เอาขี้งัวลงก็เป็นจุลินทรีย์ เพิ่มจุลินทรีย์ให้เขา
ขี้งัวหรือปุ๋ยคอกเด้อค่ะ ลงเพื่อจะเพิ่มจุลินทรีย์ จะสร้างจุลินทรีย์ในดิน ขี้วัวกับฟางเป็นจุลินทรีย์
เตรียมเข่งปลูกนะคะพี่น้อง การเตรียมเข่งปลูกของเรานะคะ เป็นหยังคือใส่ฟางก่อน ฟางนี่ เฮาใส่ฟางลงไปแล้วนะคะ เฮาก็จะใส่ขี้งัวเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ให้เขา เขาจะได้ไปย่อยสลาย เดี๋ยวไส้เดือนก็มาอยู่ให้เฮาต่อไป เพราะ อุ้ย เอื้อยจะใส่หลาย <laughs> จะใส่เยอะ
มันรวง มันรวงค่ะ
มันรวงใช่ไหม
มันรวงค่ะ
เขาก็จะใส่ประมาณถ้วยหนึ่งค่ะ ขี้วัวที่ตากแดดแล้วนะคะ พี่น้อง แนะนำเป็นขี้วัวนะคะ วันนี้พอเราใส่ขี้งัวแล้ว ขั้นตอนที่ 3 นี่เราก็จะใส่ดินนะคะ พี่น้อง เราก็จะใส่ดินที่เราผสมนี่แหละค่ะ พี่น้องนะคะ การผสมดินของเรานี่ก็จะมีดินดิบนะคะ นี่เขาเรียกว่าดินดิบ หมายถึงดินที่บ่ทันผสมอีหยังมาเลยนะคะ ดินดิบ 50% แล้วก็เราก็จะมาผสมอีก 50% นี่เราก็จะแบ่งเอาตามสัดส่วนที่พอเหมาะตามกะเอาเองนะคะ พี่น้องนะคะ ก็จะมีแกลบดำ แกลบดิบ แล้วก็ขี้วัวแห้งนะคะ แล้วก็จะเป็นแกลบดำเอาละเนาะ ค่ะ แล้วก็ผสมโคเลโคเลให้เข้ากัน <laughs> พอโคเลแล้วนะคะ เขาก็หมักไว้นะคะ อยู่นี่เขาก็จะหมักไว้เรื่อยๆ เพราะว่าเขาปลูกผักเรื่อยๆนะคะ การที่เป็นหยังคือต้องปรุงดินก่อน การปรุงดินก่อนก็เหมือนเป็นการเพิ่มแร่ธาตุ เพิ่มสารอาหารให้ต้นพืชของเฮานะคะ เพราะว่าอีหยังพี่น้อง เพราะว่าถึงเฮาจะมีเมล็ดพันธุ์ที่ดีส่ำใด แต่ถ้าเฮาหว่านไปในผืนดินที่บ่มีอาหาร ผืนดินบ่ดีจังซี้นะคะ มันก็จะ ไร้ประสิทธิภาพนะคะ พี่น้องก็คือเว้าง่ายๆว่ามันบ่ได้ผลเต็มที่ เพราะว่าเฮามีเมล็ดพันธุ์ที่ดี แต่ดินเฮาบ่ดี เขาก็จะจ่อยๆแห้งๆคือคนนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะแม่นบ่ล่ะถ้าเฮากินอีหยังที่ดีๆสารอาหารดีๆจังซี่สุขภาพเฮาก็จะแข็งแรงแม่นบ่คะพี่น้องพืชผักเฮาก็คือกันค่ะพี่น้องนะคะ การที่เฮาหมักปุ๋ยแบบนี้หมักดินแบบนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างเตรียมอาหารให้เขาเตรียมอาหารที่ดีให้พืชของเฮาที่เฮาจะปลูกนะคะ นี่คือเฮาเตรียมเข่งปลูกเพื่อเฮาที่จะปลูกหอมนะคะ พี่น้องปลูกที่จริงดินที่ปลูกหรือประการเตรียมแปลงเตรียมเข่งปลูกแบบนี้เฮาสามารถปลูกบักฮุ่งก็ได้นะคะ ปลูกบักนาวก็ได้ปลูกผักอีหยังก็ได้ที่เฮาอยากกินนะคะ พี่น้องนี่คือการเตรียมแบบว่า การปลูกพื้นฐานเลยนี่พี่น้องมาเมืองนะคะ เฮาใส่ขี้งัวแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาจะมีแค่4ขั้นตอนในการเตรียมเด้อค่ะพี่น้อง ขั้นตอนแรกนี่คือใส่ฟาง ขั้นตอนที่2ใส่ขี้วัว ประมาณถ้วยหนึ่งค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ พอแล้วค่ะ ประมาณถ้วยหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ขี้วัวนี่คือเราทำการตากแดดไปแล้วนะคะ พี่น้อง อย่าเอาขี้งัวเปียกมาใส่เด้อพี่น้อง <laughs> แล้วก็ขั้นตอนที่3ดินที่เฮาผสมนะคะ พี่น้องตักใส่เลย ตักใส่เลยนะคะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายค่ะพี่น้องนะคะฟาง โปะหนาเพิ่นไว้เลยค่ะ พี่น้องนะคะ โปะไว้เลยนะคะเฮาการที่เฮาใส่ฟางนี่เพิ่นก็เหมือนเป็นปุ๋ยเฮ็ดให้ดินร่วนซุยนะคะ พี่น้องนะคะ นี่เฮาไว้จังซี่ค่ะ พี่น้องแล้วเฮาก็รดน้ำนะคะ เอาไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ พี่น้องผู้จัดการค่อยสิเอาพืชผักอย่างอื่นลงเด้อค่ะเด้อ นี่ก็คือเป็นการปลูก เป็นพื้นฐานของการปลูกค่ะ พี่น้องนะคะ ง่ายๆค่ะเอามาฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะเด้อ นี่ อ้าวเศร้าเงียบๆแล้วทั้งผู้ <laughs> นี่แหละค่ะ ผู้ใดอยากปลูกข้างบ้านนะคะนี่คือเหมาะเลยสำหรับคนที่บ่มีพื้นที่ หรือมีพื้นที่จำกัดพื้นที่น้อยนะคะ พี่น้องเอาวิธีการนี่ไปใส่ได้เลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ อันนี้ ถ้าสมมติว่าใส่ดินเต็มเข่งเลยบ่มีหยังห้องเลยจังซี่เฮาจะรู้สึกว่าอู้มันหนักแฮงเด้อพี่น้องนะคะ นี่คือเป็นการนี่มึงติล่ะเอาอันขี้งัวลงนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็ย่อยสลาย เราเพิ่มจุลินทรีย์ให้เขานิดนึงเนาะ ต้นไม้หมอกต้นไม้เฮาก็จะงามค่ะพี่น้องนะคะ ใส่ปุ๋ยเขาแน่เพราะสมมุติว่าเฮา ได้เข่งแบบนี้แล้วนะคะ พี่น้องนะคะ หลังจากหันอาทิตย์หนึ่งเฮาก็เริ่มปลูกผัก อยากใส่ต้นหอมหอมเปต่างสายอิหยังแล้วแต่เฮาเลยค่ะ ตามใจ คนกินตามใจคนปลูกนะคะ พี่น้องเนาะและหลังจากหันประมาณ 20 วันนะคะเฮาสามารถเพิ่มปุ๋ยให้เพิ่นได้นะคะ พี่น้องหรือเฮาอยากให้อาหารทางใบ ให้เป็นพวกฮิวมิกเป็นฮอร์โมนจังซี่ก็แล้วแต่เฮาค่ะพี่น้องแล้วแต่เฮาสะดวกนะคะ แล้วก็หลังจาก20 มื้อเนาะก็ใส่ปุ๋ยเพิ่นจังซี่นะคะ หลังจากหันเฮาก็ดูแลไปตามธรรมชาตินี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ ก็ลองศึกษาเมืองค่ะพี่น้องว่าเฮาอยากกินหยังเฮาก็ปลูกแบบนั้นเด้อค่ะเด้อ หลายคนถามว่าการปลูกในเข่งแบบนี้ ข้อดีเพิ่นคือหยังแน่หนึ่งคือสะดวกค่ะพี่น้องอยากยกอยากย้ายไปทางใดก็ได้เลยนะคะ สองก็คือเขาสามารถควบคุมปริมาณ ควบคุมปุ๋ยของเฮาเวลาเขาใส่ปุ๋ยใส่หยังไปมันก็จะบ่ได้กระจัดกระจายไปทางอื่นเขาก็ยังจะอยู่ในนี่นะคะ ที่สำคัญผู้จัดการว่าผู้จัดการมักตรงที่ว่ามันอยากย้ายไปไสก็ได้ <laughs> อยากย้ายไปตรงไหนก็ได้นะคะ นี่แหละข้อดีของการปลูกในเข่งนะคะสำหรับปัญหานี่บ่มีค่ะพี่น้องนะคะ ปัญหานี่บ่มีปัญหานี่น่าสิมีอยู่อย่างเดียวคือว่าจักสิปลูกอีหยัง <laughs> หลายๆคนอยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าจักสิปลูกอีหยังสินะคะเนาะก็เริ่มจากปลูกในสิ่งที่เจ้าของกินทุกมื้อล่ะค่ะพี่น้องนะคะบ่ต้องไปปลูกในสิ่งที่คนอื่นกินเอาสิ่งที่เจ้าของกินอยู่ทุกมื้อสมมุติว่าเฮาซื้อต้นผักชีหอมดูเฮาก็ปลูกผักชีหอม บักเขือเทศบักพริกปลูกในเข่งก็ได้เด้อค่ะพี่น้องนะคะแต่ว่าในเข่งนี่เฮาสามารถเฮ็ดเป็นคอนโดผักก็ได้เด้อค่ะพี่ เฮาสามารถเอากระถาง ต้นไม้มาว่างนี่นะคะเป็นสันๆสันๆขึ้นไปปลูกเหมือนขนมเค้กนะคะข้างบนนี่อาจจะเป็นผักกระแยะกับต้นหอมสิผักกระแยงก็สิเป็นย่อยลงมาแม่นว่าผักหอมเปรย์ผักสลัดจังซี่อยู่นี่เฮาจะเฮ็ดทุกปีนะคะแต่ว่าเฮาจะเฮ็ดในแบบว่าเข่งใหญ่ยางล้อรถแล้วก็เข่งแล้วก็เข่งแล้วก็กระถางต้นไม้นะคะมันสามารถเขาสามารถ เฮ็ดแบบว่าเอาไอเดียของหลายๆคนมารวมๆกันนะคะพี่น้อง ปัญหานี่อย่างที่บอกบ่มีนะคะปัญหาอยู่ที่ว่าเขาจะปลูกหยังเขาจะตัดสินใจลงมือทำมื้อใด นั่นแหละคือปัญหาใหญ่ นะคะปลูกไว้กินค่ะพี่น้องนะคะคือการปลูกแบบนี้เขาสามารถลดค่าใช้จ่ายในการซื้อผักซื้อหญ้าของเราได้เลยได้อีหลีค่ะนะคะ แล้วก็ต้นทุนอ้าว เข่ง20 บาท เข่ง20 บาท ฟางใส่บ่ฮอดก้อนนะเอ้ย ฟางใส่บ่ถึงก้อนค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ ดินกับดินอยู่นี่ <laughs> ดินหาดินตามสะดวกนะคะขี้งัวก็อยู่นี่ ถามว่าต้นทุนตีไปเข่งหนึ่ง ตีไป30 บาทซะ
รวมแล้ว
รวมแล้วเอาตีไปเนี่ยค่าแรงอ่ะเทิงค่าแรง30 บาทซะ แม่นบ่ค่ะแต่ว่าเขาสามารถปลูกหมุนเวียนได้หลายอย่าง เวลาหลายๆคนถามว่าแล้วปลูกรอบแรกเนี่ย รอบที่2ปลูกเลยได้บ่แนะนำนะคะพี่น้องรอบที่2นี่บอกง่ายๆว่าเฮาก็ต้องเพิ่มสารอาหารถาดอาหารให้เพิ่นด้วยกันใส่ดินเก่านี่แหละค่ะพี่น้องนะคะแต่ว่า เติมเต็มให้เขาด้วยปูนขาว อาจจะเป็นขี้งัวแน่นิดนึงนะคะ แล้วก็ผสมค่ะพี่น้องนะคะแกบดิบนิดนึงก็ได้ค่ะผสมแล้วก็เอาไว้จักอาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์แล้วแต่เฮาสะดวกค่ะหลังจากนั้นเฮาก็ค่อยเอาพืชใหม่มาลง นะคะ นี่แหละค่ะคือการข้อดี ของการปลูกพืชผักในเข่งเด้อค่ะพี่น้องไปเฮ็ดเอาเด้อจ้ะเด้อเฮ็ดให้เมืองแล้วนะคะวิธีการเตรียมดินเนาะค่ะเนาะ
คุณบอกไอ
ประโยชน์เยอะ
ประโยชน์เยอะ ปัญหาไม่มี
ขอบคุณผู้จัดการค่ะ มื้อนี้ได้ประโยชน์เต็มที่เลยค่ะทุกคน ขอบคุณผู้จัดการแหวคนสวยด้วยค่ะ ขอบคุณที่มาแนะแนวทางหรือการผสมดิน แล้วก็การผสมดิน เตรียมดิน แล้วก็ผสมดินลงเข่งให้ทุกคนได้ชมกันเด้อค่ะ เพิ่มความรู้นำกันไป ผู้ใดมีประโยชน์จากคลิปนี้ก็กดคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อ หรือว่าสงสัยข้อใดก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เลยเด้อค่ะ ขอบคุณสำหรับผู้รับชมคลิปนี้นะคะเด้อ ขอบคุณมากๆ ค่ะ